สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้า
ผอ.
ป้า
ออม
อีทป้าเฮเป็นยังไงคะ
ออม โอ้ยได้ยินข่าวนี่แหละว่าไร่ชมดาวนี้มีดอกไม้งามๆและมีการขายอาหารที่แบบมีคุณภาพก็เลยอยากมาเยี่ยมชมค่ะมื้อนี้เป็นโอกาสดี
โอ้ย
ก็เลยพากันมาชวนน้องอิฐมานำ
<laughs> ที่จริงเนี่ยพี่เฮชวนเนาะกะที่จริงไร่ชมดาวนี่เฮาก็ฮู้อยู่เนาะได้ยินมาแต่ถึงแต่ว่ามื้อนี้นี่มันพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งหั้นนะก็เฮาก็เลยอยากมาชมมาให้กำลังใจสำหรับไร่ที่จะเป็นที่ท่องเที่ยวนะของไทโย้ยไทอากาศเฮาไอ้ต่อไปนี่อยากให้มีชื่อเสียงให้คนทางอื่นนี่ได้มาเบิ่งคือกันขนาดเฮานี่เฮามาเบิ่งก็งามแล้วก็ประทับใจ ก็ให้กำลังใจป้าออมกับลุงกรณ์เจ้าของไร่เนาะพี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแม่น
เฮเนาะก็ขอบคุณพี่เฮชวนมา
มีอะไร
เอ
มื้อนี้
ที่จะเพิ่มเติมเนาะมีอย่างที่เพิ่มเติมก็บอกเลย
อ โอ้ยคักคัก
พอเอ้ย
คักคักแล้ว
คักคัก
คัก
ค่ะ
หลายคัก
แล้วอ๋อ
ค่ะ
หลายไผได้มาไผยังบ่ได้มามาเด้อเนาะอยากเชิญชวนเนาะเออ
ก็อยากเชิญชวนนะคะ มาเบิ่งอันไร่ชมดาวเนาะซึ่งเจ้าของก็เป็นไทโย้ยอากาศเฮานั่นนะก็มาให้กำลังใจมาชมก็อยากให้คนไกลๆก็ได้มาเบิ่งคือกันค่ะก็สิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่มีชื่อเสียงของไทโย้ยอากาศค่ะ
ให้กินสิมาอากาศเนาะ
ค่ะมาอากาศให้นึกถึงไร่ชมดาวเนาะพี่เฮเนาะเนาะป้าออม
ดอกเก๊กบ่แม่นอ่ะเพิ่นว่าดอกเก๊กฮวยบ่มีแต่เชียงใหม่เลยเนาะ
แม่นบ่ต้องไปเบิ่งไกลฮอดเชียงใหม่ค่ะให้มาเบิ่งอยู่อากาศบัดนี้นะ
แต่
<laughs>
ดอกเก๊กฮวยสวยๆงาม
ได้เคยชิมแล้วดิดอกเก๊กฮวยก็ดี
ๆอันคือกันค่ะ
ชาเก๊กฮวย
หอมหอมชาเก๊กฮวยเพิ่นก็ดีเพิ่นเอามาบริการมื้อนั้นนะ
ชาเก๊กฮวย
แนะนำคือมะพร้าวปั่นนะมะพร้าวปั่นสวนจากสวน
เออมื้อนี้นะเขาแนะนำมะพร้าวปั่นเมนูมะพร้าวปั่นนมสด
มะพร้าวปั่น
นมสด
เออแซ่
ไร่ชม
มะพร้าวก็
บเนาะ
ดาว
ปลูกเองมะพร้าวก็ปลูกเอง
มะพร้าวก็ปลูกเองนะคะอยู่ริมสวนเพิ่น หลายค่ะเป็นร้อยต้นค่ะ ใครได้มาก็สิ ประทับใจ
เชื่อว่าใครได้มานี่สิประทับใจกับไร่ชมดาวเนาะนาหนองไฮ
นะคะ
ไร่ชมดาวของลุงกรณ์ป้าออมค่ะมาแล้วก็สิบ่ผิดหวัง
มาแล้วนี่สิบ่ผิดหวังนะคะ
เป็นจั่งใดป้ายบอกหนทางมาง่ายบ่
โอ้ไปง่ายค่ะป้ามาถึงทางนะคะมาบ่ยากเลย
ง่ายค่ะง่าย บ่ยากเลยบัดนี้ค่ะ
ตะกี้เขาเจ้าว่าหลงทางหั้นนะบัดนี้เราว่า
แม่นค่ะวันนี้บ่ลงแล้วค่ะเพราะว่า
มีลูกศรแล้ว
มีลูกศรอยู่คู่ คู่แจเลยค่ะ คู่จุดเลย
เข้าทางที่ว่าการอำเภอก็มีคู่จุดแม่นบ่
มีค่ะ
แม่นค่ะ
เมื่อกี้นี้มาทางนี้แหละค่ะ
ค่ะ
มาทางที่ว่าการอำเภอนะคะ มาโรงพยาบาล ออกจากสะพานมานี่นะคะ
ก็เชิญชวนนะคะ สำหรับใครที่คิดถึงที่เที่ยวแห่งใหม่ไม่ไกล คืออยู่ในย่านนี้แล้วอยากชมดอกไม้สวยๆ ดอกเก๊กฮวย มีชาเก๊กฮวย ไร่เปิดวันนี้ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆ คนนี่จะไม่ผิดหวังค่ะ ที่เที่ยวที่สวยงามแต่ไม่ห่างไกล ไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือค่ะ มาที่นี่เลยค่ะ ไร่ชมดาวนะคะ อากาศอำนวยค่ะ